อืมตลอดหรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วหมอ วิ่งวิ่งไปไกลๆ วิ่ง โอ้โห
แดงแดงอยู่ไหนแดง
ยิงไม่โดนเลยกู พักเสกคูณสามแม่งโคตรดี
สองปีเนี่ย
ลงเลยนิดนึง ชาไทยล่วงชาไทยล่วง
มาข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย
ใครจีจักรยาน
โอ้โหล่วงว่ะ
มาข้างหลังนะ
จักรยานพาเสียว
โอ้ข้างหน้า
จักรยานพาเสียว
มันวิ่งผมมาใส่แล้ว
เออ เออเนมเจมลาก่อนเนม
ไปแล้วเหมือนกัน
เออ
มันวิ่งโถมมาใส่
อุ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ได้แปลรูปของ
วิ่งเข้ามา ด้วย มีแปรไปหมดแล้ว
แมววัดโดนไอ้แมววัดยิงตุย
โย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 
ไม่รู้ว่าแต่เมื่อกี้ก็เอาชาไทยลงไปด้วยอ่ะ
ถ้าไม่ได้เอากราฟฟิตี้มาเราอะ อ่า เล่น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมีตัวมา
แม่งยิงรถกู
จะล่วงแล้ว
แน่ นี่แน่
อยู่มึงดีนะไอ้สัตว์
เอี่ยวอะไร
ถ่วงกลางก่อนอ่ะแล้วไปซ้ายป่ะ
ไหน
ไม่มีมาเอี้ยวยิงด้วยนะ
ไอ้พี่เดียวโดนพี่เดียวอยู่ไหนวะ
เจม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 
เนมอยู่ไหนวะ เนมอยู่ไหน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กูท้อแทนมึงเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พี่โจ้เอาพี่โจ้ลุกมา
ว่าจะใช้ค่ะ
หน่อย
วันที่ผมตั้งให้ไม่ได้นะ
โจ้ทำไมพี่นั่งทำไมพี่นั่งกลางดงนะพี่โจ้
เทวดาแล้วโอ้ฮิวจะหมด
ต้องเป็นเวลา
วิ่งมา
สาม
ฮิวมีจำกัดนะไม่ใช่อโนนิมี ยังอีก
มีเทวดาไปลงดันด้วยเหรอ
ร่างกายอยากปะทะพี่โจ้ เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเราแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นเราแล้ว
ใครขอเทวดาไปลง
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ผู้นาฬิกาปูแอร์ดรอปนี่จะปีดทิ้งนะ
เที่ยงยี่สิบห้า เรียบร้อยครับ
แต่โยโยโย
โอนเลยได้ครับสแกนได้เลย
จีดอะไรวะ ไปดีดอะไรมาครับ
เอาลูกซองเข้าไปยัดเลยหรือเปล่า
โอ้ตกใจหมดแดง
เอาอย่างอื่นยัด
เอาลูกซองยัดตูดเลยหรือเปล่า
ดิดิ เอาดิเอาดิ
เกิน
หรือว่าเขาว่ายน้ำหนี
เฮ้ยเจล็อกป่าเจเรามาแล้วป่าเจเรามาแล้ว
ป่าเจมาไม่ว่าระวังรถพังแล้วกัน
โอ้ โดนยิงโดนยิง
เหี้ย
ไม่
ไหนวะ
กระสุนไม่รี
คือ ลา
เขาถอยกลับไปแล้วอ่ะ
เออมันถอยกลับไปจุดกลาง
เข้าเรียบร้อยครับ
พี่ติ๋งเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปชาร์จเลย
ขอบคุณนะครับ
ตามตามป่าเจหน่อยตามเจหน่อยตาม พี่เดียวไปเลยเหรอพี่พี่เดียวลบ
โอเคโอเคโอเค จ้ะ
นี่ไอ้หมอ
เสียงน่ารักเกิน
มันผมกล่องกล่องผมร่วงตรงเนี้ยน้ำตรง
อืมอืมชาร์จไป
ขี่รถวิ่งขี่รถวิ่ง อุ้ย โดนตรงไหนวะข้างหลังนะมันหลบมาข้างหลังมันหลบมาข้างหลัง
อ้าวกล่องหาย
นี่ข้างหลัง
มีหมอไหมหมอไหม ซอมบี้ตีตีสัตว์
แต่ตัวข้างหลังเมื่อกี้
แดงนิดเดียวแดงนิดเดียวแดงนิดเดียว เดี๋ยวล็อกซ้ำหน่อยนิดเดียว
มันวิ่งวิ่ง มานะอุ้ยโดนข้างหลังตรงไหนวะ
สวย เฮ้ยมันมีตัวข้างหลังตรงสะพาน ไม่เดียว
นู่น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 
บอลบอล
รออยู่ อะไรไม่มีของตก
โอ้ยิงมันไม่โดนเลยว่ะเฮ้ยมันมีฮิวฮิวมัน
โอ้แม่งมาเกิดข้างหลัง
มันมาเกิดข้างหลังดิ
พี่เดียว กระสุนหมด เฮ้ยเอาไงพี่เอาไงพี่เดี๋ยว
ก็ยิงกันนัว
เอ่อ
เล่นเล่นเล่นกลางหรือซ้ายเอาไง
เกิน
ซ้ายครับซ้าย
โอเคโอเค มันต้องป่วนกลางด้วยไหม
ระวังหลังนะระวังนะ
ป่วนกลางไว้ไหมกลางไว้ไหม
ซ้ายครับ
ป่วน
ทำทำท่าทีเหมือนจะตีกลางไว้แต่เราจะไปซ้าย
พี่ทิ้งคนป่วนกลางไว้ ตรงทางแยกข้างหลังเราเต็มเลยอ่ะ บ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะ
ใช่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 อยู่ข้างหลัง เทียบเลย
มาจากไหนวะ อุ้ยล่วงก่อน เอื้อ
เออมันเกิดทางเนี้ยมันเตรียมโยกเข้าซ้ายนะ
เดี๋ยวเราไปไปเกิดตรงซ้ายนู่นเลยซ้ายบนนู่นเลย อย่าไปหมดนะ ไปหมดนะ เขามีกี่คนอ่ะติ๊กเขาอ่ะ
ไปเข้าจุดซ้ายด่วนเลย
มาซ้ายแล้วพี่ผมมาซ้ายแล้ว
ทางป่าเจป่าอะไรโยกมาได้เลยครับ พี่โจ้ ได้เวลาละ คุมประตูหลัก
อืม
สี่สี่ด้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีเขามีสิบสองเหรอตีเรามีสิบเหรอ
เรามีแค่สิบเนี่ย จุดเดียวเราไหวอยู่ถ้าแบบนี้ คุมประตูนี้ให้ดี มันจะเข้ามา มันจะเข้ามาฝั่ง สะพานฝั่งกลางเกาะ
สะพานกลางเกาะ
เคลียร์ริปเปอร์ออกด้วย
มันเกิดใหม่แล้วมันกำลังไปซ้าย
โอ้โห ร่วง
แม่งเอ้ยมันไปซ้าย
มานะ
อืมหืม มาแล้วเหรอ
มาแล้วข้างนอกเห็นไหมฝั่งสะพาน ไม่สุด
ของพี่ตาลใช่ไหม
ไอเยิ้มไอเยิ้ม ไอเยิ้มเข้าประตูไปแล้วนะ เคลียร์ด้วย
เข้ามาไม่ได้พี่
เข้าไปอีกตัวนึงแล้วเข้าไปอีกตัวนึงแล้ว
โลมันแตกไปแล้วโลมันแตกไปแล้วเยี่ยมโลแตกไปแล้ว
สองตัวนะมีสองตัว
ลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงสองลงสอง สวยพี่เดียว
มาถึงตัวเอง
ใน
นู่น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 อยู่บนนี้
ในมีตัว
ลีโอลีโอลีโอ
ยิงไปสิบแปดคิว
อยู่ตรงป่าเจ
ร่วงไปแล้วร่วงไปแล้วร่วงไปแล้ว
โหดเกิน
ของของของโอ้ใครมือไวจัง
เออมิ้นมิ้นดูตรงประตูทางมิ้นด้วย
เขาจุดเร็วเขาจุดเร็ว
ยึดเลย
จะโหดอยู่นะแต่เพื่อนรัด
เฮ้ยมีตัวเข้ามามีตัวเข้ามานั่งแอบนั่งแอบ
บอก
เอามันออกไปเอามันออกไปเอามันออกจุด
ใช่แล้ว
ร่วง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 
มันออกจุดเอามันออกจุดไป
แตกไวแตกไวจัง
ชอบแอบเนียนมานั่งอ่ะ
แตกไวจังครับ
โอเคได้แล้วรีบเปิดเลย เฮ้ยมันมี
เอ่อ
คนเนียน
ตัวปะเนี่ย
พี่คิปปี้รีบมาเก็บครับคิปปี้รีบมาเก็บหน่อย
อืม
ขวาบนมา
ไปชวนกูเล่นอีกเลย
โดนทำไม
อุ้ยโดนอะไรวะคิวหายเลย
เยี่ยมเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เพื่อนติดใจการเล่นอันห่วย
หมอฮิวตัวเองเนี่ยนะหมอ
เพื่อนต้องชวนเล่นอีกรอบ
เลียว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  ตามตามตาม แดงแดงแดง
ฝากฝากถึงสายเก็บสายเก็บกล่องครับระวังด้วยนะระวังวัสดุเลเวลหนึ่งนะผมเห็นเต็มเลยนะ เช็คด้วย
พวกมือไวอ่ะพวกมือไวอ่ะพี่ ยังไม่ได้เก็บบ้าง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่ไม่เก็บ
แมววัดยุงบนแมววัดยุงบน
พี่
ยิงยิง มันตายพี่
ดูนู้นนะดูนู้นนะ
มอนนี่หว่าไม่ใช่แมววัดนี่หว่าม่อนนี่หว่า
มอนนี่มอน
มอนล่วงมอนล่วง
พี่คิสปี้มาเก็บด้วยครับเดี๋ยวผมไปดักให้ครับ
โอ้โหเน็ต
นี่เหลือเราเหลือคนละกี่กล่อง สิบเอ็ดกล่อง
เน็ตอย่างที่
มาใส่มาใส่เต็ม
เฮ้ยรถใครจอดไว้ตรงนี้เนี่ย เอ้าแล้วติดบั๊กรถ เฮ้ยเอารถออกไปหน่อยรถไกล ฟุกเอามันฟุกเอามันฟุก
มอนมอน
ไปเฮ้ยข้างหลังยิงมาข้างหลัง